นะคะ ฉี่ แล้วก็ฉวงเลย 起床ในที่นี้จะแปลว่าตื่นนอน เช่น我起床了ฉันตื่นนอนแล้ว ถัดมาค่ะคือคำว่า刷刷牙เหมือนสังขยาเลย刷牙นะคะจะแปลว่าแปรงฟัน刷牙了吗แปรงฟันหรือยัง刷เนี่ยค่ะจะแปลว่าขัดถู ส่วน牙เนี่ยค่ะจะแปลว่าฟัน刷牙ก็คือแปรงฟัน เป็นคำว่า 洗สออีสี แล้วก็จออวเจาจะไม่อีกเจ้า洗澡คำนี้นะคะ อยากจะให้จำเป็นคำคู่กันเลยที่แปลว่าอาบน้ำ洗澡了แปลว่าแล้ว แล้วก็เติมคำว่าแล้วเข้าไป洗澡了อาบน้ำแล้ว吃饭แปลว่ากินข้าว吃饭了กินข้าวแล้วนั่นเอง ทีนี้ค่ะกินข้าวเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไร ทีนี้กิจวัตรประจำวันเราจะ去คำว่า去เนี่ยแปลว่าไป ออกเสียงเป็นชี่หรือชี่ก็ได้นะคะ แล้วก็上去上班ก็คือไปทำงานคำว่า上班สองคำนี้ค่ะจะแปลว่าไปทำงาน ส่วนคำว่า去จะแปลว่าไป และสำหรับวันนี้คนที่เริ่มจากศูนย์ไม่เคยเรียนจีนมาก่อนไม่ต้องกลัวเลยท้าให้ลองพูดจีนได้ไวแน่นอนค่ะไป1ได้ถึง2กันเลยนะ จะได้คอร์สวิดี